วันนี้ไม่ได้ทำโอนะครับ ฝนตก ทำการ
ตัวน้องตัวนี้นะนะ น้องตรงนี้
หาปลาหาปูหาปลานะครับ
ไม่ได้กินอ่ะ
เออ
ได้
เป็นไงมันชมกินนะ
หา ใกล้ๆหน้างานนี่เลยครับ ไม่ไกลไม่ไกล เอาวายเข้าไป วายเข้าไปไล่ไป
ไปหรือยัง
จะได้จักตัวบ่
ไอยอนไปเอาไหม
มาหาปลาหรือว่าฝึกทหาร
ฝึกทหาร
ทักทานทักเอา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  ไหน
ตัวหน่อยดิ จนตัวจนย้อนទៅថ្មី ผมเองมาเลย มาฝึกทหารครับ เรื่องสมัย
ตัวโดยแรงนี่
ได้ครับ
นอนเข้าไป
โชว์เลยโชว์เลย อยู่กำลังในกันเลย โชว์เลย โชว์ไปเลย โชว์ในเฮกแล้ว เข้าเข้าแล้วเข้าแล้ว ฝึกทหาร
อ่า
แหดักไว้นะครับเอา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  เอาเอาไปไหน
นะ
ได้ไหม
ผมได้ตรงไหน
โอ้ตัวไหนบ้าง ตัวจึงบวกจึงไหม
จนสนายรถยนต์อะไร
โจคือลงเจอหัว เพื่อนได้มนต์เห็น
อ๋อ
อยู่ไหมครับพี่น้อง
อยู่ในแหหรือเปล่าจะอยู่ในแหหรือเปล่า เอา
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ร้อยเต็มเต็ม นี่
ปลาดุกเมื่อกี้แหละ นู่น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 
แนบ อีกแล้วครับเรามาดู นี่แล้วเราย้อนมาดูคืน นี่ครับ
อืม
มันหมาน
พอแต่ได้ต้มนะครับ เอาเอาโอ้อีกแล้วเอาว่าไงหลุดหรือเปล่า
หลุดหรืออยู่ ทะลุไปนู่นคืนอีกแล้ว
นั่นเองวันนี้กดตัว
น่าจะหลุด
ได้แล้วอู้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 ใส่ใส่นี่อู้ นี่อู้อู้ อ่า
โอ้ เดี๋ยวรอหนึ่งตัว โอ้โห
เรียนนั่งนี่จะหมด
โอ้โห โอ้โหโอ้
ดูหน้าครับโอ้โหดูหน้าครับโอ้โหใส่จิได้
ได้ไปตรงไหนเนี่ย ได้แล้ว
นี่โอ้
โอ้ปลาช่อนเยอะมาก
โอ้คลังไข่ครับไข่ออกเลย ครับ
เอาคุ
โอ้ยกัด
อ้าวได้ได้นั่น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 
เออข้างในกันนะ
เออใช่
บาดเดียว โอ้โห มาเนอะ นู่นไปไหนไปไหน ปลาดุกครับปลาดุก มันนี่อะไรท่อปลาท่ออีก
เอ้ยได้แล้วครับได้แล้ว อ่าน นั่น
ลงเอง
นั่นเลยจ้ะ
หลุดเลย บายูบายู
เดี๋ยว
นี่
นี่ครับ
อ๋อ
ครับไอ้คนถือครุเหนื่อยแล้ว ไม่เนน
กูหนักแล้วนั่น
ปลาดุกไปไหนอะ
ชุดไหน
ชุดอะไร เป็นไง น่าไหม อะไรท่อ ไม้ไผ่ นวัน เพลง น่าจะได้ โอ้ไม้ไผ่พอเลยสิเนี่ย ต่อ ไม้ไผ่ลงคืนก่อน
อ่ะ
โน่โน่โน่ แตรแตร ลูกน้อย เอาได้ไหม เชื่อสิ ทำไม ตัวน้อยได้
โอ้แน่เลยนะ
ลาดูครับ ลูกดังกลมจื้อ นอนถัดไม้ไผ่ไปเลย ลูกตัวไหนวะ เตร ไม้ไผ่